สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปของ One Block Yeah มา ก็วิธีเล่นก็ไม่ยากเลย ก็มันจะมีบล็อกกึ่งกะ เออเปิดมาก็ตายเลย สงสัยไอ้นี่ไม่ทัน เจเนเรตไม่ทัน ก็อย่างที่ทุกคนรู้ แมปแบบนี้ก็จะมีบล็อกเพียงบล็อกเดียว ให้เราได้ขุด ซึ่งเราก็ต้องขุดไปเรื่อยๆ ให้มันครบจำนวนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ้ย เปิดมาเจอไกลเลย หนังสือนี่ทิ้งเลยนะ โชะ นอน ขอที่หน่อยนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อย่าพากันตกเนาะ สร้างพื้นที่ไป2คูณ2ก่อน ประมาณนี้ ชึบ อย่ามองหน้าดิ เฮ้ย ขอโทษ ไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะ ตรงกลาง เออ ใช่ เดี๋ยวเราต้องทำแลนด์มาร์กด้วยนะ ว่าตรงนี้คือตรงกลาง เดี๋ยวขุดก่อนแล้วกัน ต้องการดินอีกสักบล็อกหนึ่ง พอจะเป็นไปได้ไหม อุ๊ย อ๋อ เครดิต ขอทางหน่อยครับ ขอบคุณครับ โจะ โจะ มันต้องสูงกว่า1บล็อก ไม่ ต้องสูงกว่า2บล็อก โอเค โอเค เราจะได้รู้ว่าตรงนี้คือตรงกลางนะ ระหว่างนี้เราก็ขุดไปเรื่อยๆ ก็ผมยังคิดอยู่ว่าเราจะขยายไปประมาณเท่าไหร่ดี 4คูณ4ไหม 4คูณ4นี่มันยังพอดีป่ะ 3 3 3 ไม่ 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 3 3 ไม่ดี ถ้าจะให้ดีเอา4 เอา4น่าจะดีกว่า ผมคุยกับใครเนี่ย เกาะตรงกลางผมว่าจะให้ใหญ่ เราจะทำแบบว่าเป็นหลายๆเกาะนะ สัก8นะ 8 คูณ 8เดี๋ยวผมขยายกัน 1 2 3 4 เอาเป็น4 คูณ 4กัน ฝั่งนู้น ชึบ ชึบ 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค 1 2 เราค่อยๆขยายเกาะไปเรื่อยๆนะ นี่ ไปกันต่อ โอเค เราต้องทำที่ขุดแล้ว เจอบล็อกกระดูก ทำอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ วางโต๊ะครับ ครับ ที่ขุด โอเค เยี่ยม เราจะใช้แต่ที่ขุดนะ เพราะว่าที่ขุดมันค่อนข้างจำเป็น คือไอ้พวกแบบว่าไม้ หญ้า เอ้ย บล็อกดินอะไรพวกเนี้ยมันยังง่ายอยู่ไง โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมก็จะขุดไปอย่างนี้แหละ แล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ ผม เขาเรียกยังไง เปลี่ยนโซน เปลี่ยนโซนใหม่ โอเค แล้วเราค่อยมาเจอกัน แล้วดูผลประกอบการว่า โซนหนึ่งเราได้อะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเปลี่ยนไปโซนใหม่แล้วนะ แหม ไป เปลี่ยนยัง ยังไม่เปลี่ยน น่าจะอีกทีนึง ยังไม่เปลี่ยน น่าจะอีกทีนึง เฮ้ย หลบก่อน เฮ้ย หลบไป เอ้ย หลบไป อุ๊ย ไก่ ลืมไปว่าห้ามตี มันเลือดแค่4 โอเค มาดูผลประกอบการ ไอ้พวกเนี้ยนี่ผมฆ่ามอนเอานะ ฆ่าสัตว์ที่เกิดอะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเกะกะ แล้วก็ได้ดินมาเยอะ เยอะเลย แล้วก็ บล็อกข้าว บล็อกกระดูก ไม้ แอปเปิ้ล ขนมปังเก็บไว้ ต้นไม้ แล้วก็กล่อง ไอ้นี่ผมวางไว้ชั่วคราว เดี๋ยวผมก็ย้าย มา เราเริ่มขยายเกาะกันดีกว่า ตอนแรกผมว่าจะเอาสัก8แหละ แต่8มันเยอะไปอะ ผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนใหม่ เอาเป็นแค่6พอ อุ๊ย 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 ไม่ตก หรือว่าเราจะเอา8 เอา8ดีกว่า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แปดสิ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊ย ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห วัว วัวไม่เหลือเลยวะเนี่ย วัวหมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อย ขยายเกาะเพิ่มได้ ตอนแรกสัตว์มีเยอะมากนะ แต่ว่า ผม ยังไม่ได้ขยายเกาะ มันก็เลยพากันตกเหว ผมก็เลย ทำใจ เหมือนจะไม่พอ พอไม่พอค่อยว่ากันอีกที ต่อไปกัน ชึบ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  ต่อไป ให้มันมีพื้นที่เพิ่มไม่ใช่อะไรหรอก ประมาณนี้ ไอ้ดินนี่ ดินหญ้า จริงๆต่อไปเลยก็ได้นะ เหลือเก็บไว้สักนิดหน่อย กลัวตกจังเลย เอ้ยผมว่าไอ้ดินหญ้าพวกนี้เก็บไว้ดีกว่า มันแบบว่าค่อนข้างสำคัญอะ เดี๋ยวผมจะ ต่อ เดี๋ยวขอเอากล่องมาวางเพิ่มกันชั่วคราว เดี๋ยววางได้ทุเรศมาก กลัวตกไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ผมก็จะทำการแปรรูปไม้มาให้หมดเลยนะ มีเท่าไหร่เราจะแปรให้หมด เยี่ยม แล้วเราก็จะทำเป็น สแลบสัก 64 อัน แล้วก็ รั้ว ทำมาเยอะๆเลยนะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำเป็น เขาเรียกไง คอกสัตว์ แล้วเราก็ต้องทำประตูรั้วด้วย รั้วนี่เอาเยอะๆ ยังไม่รู้นะว่าจะทำใหญ่ขนาดไหน แต่เอามาก่อน ต่อไปจุดตรงนี้กึ่งกลาง ปึ๊บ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  มานี่ โอเค ใช่ปะ โอเค ตรงนี้กึ่งกลาง เฮ้ย ถ้าเกิดเราขุดนี่มันหายไปคู่ปะเนี่ย โอเค หายไปคู่ โอเค เราได้แล้ว ผมจะทำแบบนี้นะ เป็นแบบว่าสะพาน เอาความยาวสัก เท่าไหร่ละ อันนี้6ป่ะ 6 7 8 ประมาณ8อะ ประมาณ8 แล้วก็ ความยาวสะพานเราสัก3แล้วกัน ทำซ้ายขวา ฮึบ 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 ประมาณนี้ เน้นสวยแล้วก็ต้องใช้งานได้ด้วย แป๊บหนึ่งนะน้องๆหนูๆ พี่กำลังจะสร้างบ้านให้ รอพี่แป๊บ โอเค ความกว้างประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องมีเซฟตี้ ชึบ นี่สะพานผมก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าเอายังไงดี อย่างนี้ก็โอเคนะ เออ อย่างนี้ก็โอเค อย่างนี้ก็สวยอยู่ เอ้ย วางผิด ฮ่าฮ่าฮ่าพลาด เซ็งเลย เอ้ย เอาแบบนี้ดีกว่าไหม อะไร มาทดลองใช้เหรอ อุ๊ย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 เกือบผลักตก เอาแบบนี้ คิดว่าไงสวยไหมอย่างนี้ ผมถามใครเนี่ย ดู ขุดลงไปหนึ่ง เดี๋ยวขอออกแบบกันนะ ขุด ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ เอ้ย สวยอยู่ ใช้ได้อยู่ ไอ้นี่ถ้าเกิดทำด้านล่าง อ๋อ มันก็จะลอยเหมือนเดิม โอเค เอาแบบนั้นแล้วกัน อย่างนี้ แล้วก็วางสแลบตรงนี้ไง แล้วตรงนี้ก็เอาออก เอ้ย ได้อยู่นะ โอเคเลย ชึบชึบ ที่เหลือหากระจกมาวางไง มันจะได้ปะวะ โอเค แล้วฝั่งนี้ก็ทำแบบเดียวกัน ก็คืออย่างนี้ อย่าง อ้าว หมด เอ๊ะ ใช้เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก เราออกแบบนานด้วยแหละ นะ โอเค สร้างกันต่อ ชึบ ชึบ เรียบร้อย ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอาหญ้า เอ้ย เออ ถูกแล้ว เอาหญ้ามาวาง หญ้าอยู่นี้ เราจะ ไม่ต้องใหญ่เท่าเกาะหลักเราก็ได้นะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็ดินเหมือนกัน ผมจะไม่ขยายใหญ่เท่าเกาะหลักนะ ชึบ ประมาณแบบนี้ เฮ้ย อย่ารีบมาดิ แหม พื้นที่ใหม่รีบมาเลยนะ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวก็ได้มา ได้มาแน่ อ๋อ ไอ้ดิน4อันเรา ได้มาจากไอ้นี่เนาะ ได้มาจากที่เรา ไปขุดข้างๆออก ผมก็ว่าอยู่เราได้ดิน4อันมาจากไหน โอเค อย่างนี้ แล้วก็ทำล้อมไว้ ได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป แล้ว อ๋อ โอเค ประตูอยู่นี้ กำลังจะถามเลยว่าประตูเราหายไปไหน เอ้ย เรียบร้อย เสร็จสิ้น ที่เหลือก็ล่อ เดี๋ยวแป๊บนึง เมล็ด ข้าว ข้าวอยู่ไหน น่าจะอยู่กล่อง เมล็ดข้าว แครอท ข้าวอยู่นี่ เราก็ทำการ โอเค รอหมูมากัน เอ้ย ไปไม่ได้ อ่ะ อย่าแย่งกัน อีกตัวไป อีกตัวไปก่อน เออ โอเค ค่อยๆมา ต่อไป เอ้ย รั้วเราไม่มีประโยชน์เลยนี่หว่า ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ แปลว่าเราก็ต้องเอา รั้วที่เหลือมาสร้างเพิ่มด้วย 1 2 3 โอเค ครบ มานี่ มานี่ นั่นแหละเยี่ยม แล้วก็ มานี่ มานี่ นั่นแหละดีมาก แล้วก็ปิด เรียบร้อย ผมว่าเรา สร้างเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า การพวกสัตว์ตกนะ คำถามคือเราจะทำยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห แค่สร้างอะไรพวกนี้ไปก็ล่อไป10กว่านาทีแล้วนะ สร้างรั้วเพิ่มกัน สร้างประตูรั้ว แล้วก็รั้ว ปึ๊บ 10 พอเปล่า พอเปล่าไม่รู้ โอเค เรียบร้อย เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอเค แล้วเราก็ กะจะวางรัวๆซะหน่อยไม่ได้ ฮึบ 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ใช้ได้ โอเค เราขุดต่อเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลา ก็ของที่เราได้จากโซนแรกก็จะประมาณนี้นะ นี่ ประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่รวมกับของแปรรูปอะ โอเค ก็เหมือนเดิม เดี๋ยว จะเปลี่ยนไปอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกที โอเคนะ มา โอเค อีกนิดเดียวเราก็ จะเปลี่ยนโซนแล้วนะ เรียบร้อย มาดูผลประกอบการดีกว่าว่า โซน2เราได้อะไรบ้าง ก็จะเป็นชุดเกราะเตาเผาเร็ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมไป เขาเรียกว่าปรับปรุงฟาร์มนิดหน่อย ก็คือตัดตรงนู้นออก แล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มนิดหน่อย ค่อนข้างเกะกะ แล้วก็สร้างที่ครอบ เพราะว่า มันมีไอ้นี่เกิด มอนเตอร์ เพราะว่าโซน2เหมือนจะเป็นโซนของแร่นะ มา นี่ ของเราเอาแยกโซนไว้ก่อน ให้ดูว่าผลประกอบการของโซนนี้เราได้อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินกับดินนะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นโซนถ้ำแต่ยังไม่ลึก จะได้แบบว่า เขาเรียกอะไร ถ่านมาแบบปะปาย มา โอเค เราก็มาต่อเกาะให้เสร็จ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นคลิปนี้ ชึบชึบ โซน3น่าจะโซนเหมืองลึกแล้วมั้ง โซน2เป็นโซนแบบว่าเหมืองแบบว่า เบเบ เบสิก เบสิก อันเดอร์เบสิก เบสิก เป็นโซนเหมืองที่ยังไม่ลึก พูดอย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บ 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 ดูเหมือนจะไม่พอ เอาไงดี ไม่พอ ไม่พอก็ต้องจบคลิปเหมือนเดิม เพราะว่ามันค่อนข้างจะนานแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน